สวัสดีท่านผู้ฟังสไตล์ เล่าสู่กันฟังเรื่องผี 12 บาท คืนนี้ผมอยากชวนทุกคนจุดไฟเล็กๆในใจ แล้วนั่งฟังเรื่องที่ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อน เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงกับผม และทำให้ผมไม่กล้าขึ้นรถเมล์ดึกๆอยู่นาน ชื่อของมันคือ ผี 12 บาท คืนนั้นผมเลิกงานช้า ฝนโปรยบางๆ ถนนมันวาวสะท้อนไฟเหลือง ร่มผมก็ลืมไว้ที่ทำงาน ทุกก้าวที่เดินไปป้ายรถเมล์คือเสียงน้ำกระเซ็นเบาๆ ป้ายเงียบสนิท มีเพียงลุงแก่คนหนึ่งนั่งก้มหน้ากระซิบอะไรกับตัวเอง มือแกกำเหรียญไว้แน่น พอผมยืนใกล้ก็เห็น เหรียญ10 1เหรียญกับบาท2เหรียญรวมกันพอดี 12 บาท ใครที่กำลังฟังลองหันมองรอบตัวคุณนะ คุณแน่ใจหรือเปล่าว่าคุณอยู่คนเดียวที่ตรงนี้ ไม่นาน รถเมล์สายเดิมก็มาถึง เสียงเบรกดังแหลมก่อนประตูเปิด ลุงก้าวขึ้นไปก่อน ผมตามหลัง ข้างในเงียบผิดปกติ เบาะเรียงยาวจนสุดทางเดิน แต่ไม่มีใครนั่งเลยนอกจากเรา กลิ่นเก่าๆคลุ้งอยู่ในอากาศ เหมือนหนังเก่าที่โดนฝน เคยไหม ที่จู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีคนแอบนั่งอยู่ตรงไหนสักแห่ง รถออกตัวช้าๆ ผมนั่งกลางๆ ส่วนลุงนั่งหน้าสุด มือยังถือเหรียญ เขาวางมันลงบนเบาะข้างๆ แล้วพูดเสียงเรียบ นี่ค่ารถของคนที่ไม่ควรอยู่บนรถคันนี้ คำพูดทำให้ผมสะดุ้ง เหรียญกลิ้งตกพื้นแม้รถกำลังจอดติดไฟแดง ไม่มีแรงสั่นสะเทือนใดๆ แต่มันกลับกลิ้งเข้ามาหาผมช้าๆ ลองนึกภาพเหรียญบนพื้นรถกำลังเลื่อนมาหาคุณเอง ทั้งที่ไม่มีใครแตะ คุณจะกล้าหยิบไหม ผมหันมองนอกหน้าต่าง ฝนทำให้กระจกขุ่น เงาผมสะท้อนกลับมา แต่ด้านหลังของภาพมีผู้หญิงผมยาวนั่งก้มหน้าอยู่บนเบาะท้ายรถ เธอซีดเหมือนเงาไฟนีออน ลมหายใจผมขาดห้วง ตอนนี้ใครกล้าหันไปมองด้านหลังของที่นั่งบ้าง ถ้าเห็นเงาในกระจก แต่เบาะว่างเปล่า คุณจะทำยังไง รถค่อยๆหยุดที่ป้ายซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อน ป้ายเก่า เศษสนิมเกาะป้ายชื่อจนอ่านไม่ออก ไฟถนนดับพอดี ลุงหันมามองผม อย่าลงที่นี่ เดี๋ยวจะไม่ได้กลับบ้าน ก่อนที่ผมจะถาม เขาก้มหน้าลงเงียบ เสียงกระซิบดังแผ่วจากเบาะหลัง ใครลงก่อนต้องจ่ายด้วยชีวิต ถ้าเป็นคุณจะเลือกลงที่ป้ายมืด หรือจะนั่งต่อกับเสียงกระซิบที่ไม่เห็นตัว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก ผมหยิบเหรียญ12 บาทที่พื้น วางลงบนเบาะตรงข้าม แล้วหลับตาพนมมือ ลมเย็นพัดผ่าน เหมือนมีใครเดินผ่านหลังผมเอง เหรียญกลิ้งกลับมาที่เท้าผมเอง รถค่อยๆชะลออีกครั้ง คราวนี้ถึงป้ายใหญ่ที่คนพลุกพล่าน ผมรีบก้าวลงโดยไม่หันกลับไปมอง ผมไม่เคยเห็นลุงคนนั้นอีกเลย และผมก็ไม่เคยขึ้นรถเมล์เที่ยวดึกสายเดิมอีก บางครั้งตอนฝนตกกลางคืน ผมยังเผลอมองหารถเมล์คันนั้น ว่ามันจะจอดรับผู้โดยสารอีกหรือไม่ ใครที่กำลังฟัง ถ้าวันไหนคุณเห็นเหรียญ12 บาทตกอยู่บนรถเมล์ในคืนฝนพรำ คุณจะกล้าเก็บ หรือจะปล่อยให้มันอยู่ตรงนั้น เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความทรงจำสยอง แต่มันเตือนว่า บางที โลกของเราอาจซ้อนทับกับโลกอีกใบ เพียงแค่เส้นบางระหว่างชีวิตกับความตาย และค่ารถที่ต้องจ่าย อาจไม่ใช่เงินเพียงอย่างเดียว